หลังจากที่คณะกรรมการได้รับฟังและก็รับชมการนำเสนอการดำเนินงานของโรงเรียนทั้ง 3 มาตรฐานแล้วนะคะลำดับต่อไปก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านคณะกรรมการนะคะให้ข้อคิดเห็นณช่วงนี้ก่อนที่ท่านจะออกไปด้านนอกค่ะเรียน
ค่ะเรียนท่าน ประธาน กรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ท่านนายกสมาคม ผู้ปกครองและครูโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีนะคะท่านประธานเครือข่ายผู้ปกครอง ท่านผู้อำนวยการอุไร ท่านรองผู้อำนวยการท่านหัวหน้างาน และท่าน ศึกษานิเทศนะคะคุณครูทุกท่าน แล้วก็ หนูๆเด็กนักเรียนนะคะสภานักเรียน วันนี้ หลังจากที่ได้ชมการนำเสนอของโรงเรียนในทุกๆด้านแล้วเนี่ยตอนแรกเลยเนี่ย ครูพัชรีเองก็คิดว่าจะไม่พูดอะไรแล้วแต่อดพูดไม่ได้คว้าไมค์มาพูดนะคะพอรู้สึกว่าการนำเสนอในทุกๆด้านที่นำเสนอมาเนี่ย มันชัดเจนน่ะเรารู้สึกชื่นชมยินดีกับกระบวนการทำงานของเฉลิมขวัญสตรีนะคะยิ่งท่านผู้ใหญ่ใจดีทั้ง 3-4 ท่านท่านให้ข้อมูลมาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่การันตีว่าการดำเนินงานของท่านนั้นเป็นไปตามมาตรฐานของสพส จริงๆแล้วเนี่ย ก็ได้คุยกับทีมงานประกันหลายท่านนะคะซาของท่านแล้วได้วิเคราะห์ซาของท่านแล้วก็มีบางประเด็นบางตัวชี้วัดที่เราอยากจะมาดูเพิ่มเติมให้ชัดเจนซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้หมายความว่าซาไม่ชัดเจนนะคะแต่เราอยากจะดูให้ลึกกว่านั้นเราอยากจะดูระดับคุณภาพให้สูงกว่าที่เราแอบประเมินกันไว้นะคะเราก็จะมาดูข้อมูลเชิงประจักษ์ แต่ แทบจะไม่ต้องไปดูอะไรเลยมันเชิงประจักษ์อยู่ในห้องประชุมนี้หมดแล้ว นะคะเรามีคำถามอยู่ในใจไว้แล้วล่ะว่าเราจะมาดูอะไรเราจะถามอะไร แต่ทุกคำถามทุกคำตอบได้หมดแล้วนะคะเนี่ยท่านคะกลับได้เลยไหมคะ <laughs> ค่ะจริงๆนะคะอันนี้เป็นความโดดเด่นของเฉลิมขวัญสตรีวัฒนธรรมการทำงานขององค์กรชัดเจนในเรื่องของการส่งต่อนะคะซึ่งจะเห็นว่า มีวัฒนธรรมในการทำงานที่ชัดเจนในทุกๆด้านนะคะในเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยก็รู้สึก ประทับใจแล้วก็ขออนุญาตนะคะว่า นโยบายหนึ่งของสมศในรอบการประเมินคราวนี้เนี่ยสมศต้องการให้ผู้ประเมินไปค้นหาเบสของแต่ละโรงเรียนนะคะไปดูเบสว่าโรงเรียนไหนทำไว้ยอดเยี่ยมในแต่ละด้านอย่างไร เราก็จะขออนุญาตนำเบสของท่านเนี่ยไปเผยแพร่นะคะไปเป็นต้นแบบให้โรงเรียนอื่นๆได้ทำตามเพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน นะคะ ในจุดมุ่งหมายสุดท้ายของการทำงานของเราเนี่ยในแวดวงการศึกษาเนี่ยเรามุ่งที่ผู้เรียนเราต้องการพัฒนาผู้เรียนนะคะเมื่อเฉลิมขวัญสตรีเนี่ยมีวิธีการทำงานที่เป็นเลิศ เราก็ขออนุญาตนำสิ่งนั้นไปให้ที่จะนำเบสของแต่โรงเรียนเนี่ยไปแขวนไว้ในห้องเบสของเพจสมศ เมื่อโรงเรียนไหนต้องการที่จะเรียนรู้อยากจะพัฒนาในด้านไหนก็คลิกเข้าไปดู สมศก็จะมี อะไรนะคะขั้นตอนหรือกระบวนการว่ามีอย่างนี้นะเมื่อใครมาอ่านมาดูปั๊บสามารถดูได้ในเบื้องต้นลึกๆอยากรู้รายละเอียดก็โทรหาโรงเรียนนะคะเพราะว่าก็คิดว่าทางโรงเรียนก็ยินดีที่จะเผยแพร่สิ่งดีๆตรงนี้ไปให้ พี่น้องเพื่อนครูด้วยกันนะคะ ก็คิดว่า ในขั้นตอนเนี่ยมันจะมีหัวข้อที่ มีอยู่2ประเด็นนะคะคือในเรื่องของหน่วยงานที่ยอมรับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโรงเรียนแต่ละโรงเรียนที่เราเข้าไปเนี่ยท่านก็นำเสนอแต่ละโรงเรียนก็นำเสนอว่าโรงเรียนมีเบสอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่บางทีแล้วมันไปไม่ถึง นะคะมันไปไม่ถึงเกณฑ์ของสมศ เกณฑ์ที่ไปไม่ถึงเนี่ยก็จะมีอยู่2ตัวนะคะท่านเสน่ห์นะคะ2ตัวก็คือในเรื่องของ หน่วยงานที่ยอมรับหน่วยงานที่รับรองแล้วก็เรื่องของการเผยแพร่ นะคะก็จะไปไม่ถึงตรงนั้นคือโรงเรียนทำแล้วก็คิดว่าโรงเรียนทำประสบความสำเร็จตรงนี้แต่มันยังไม่ถึงแต่ของเฉลิมขวัญสตรี ถึงทุกด้านนะคะท่าน นะคะถึงทุกด้านเพราะฉะนั้นก็จะขออนุญาตตรงนี้ว่า เดี๋ยวจะขออนุญาตคุยกับทางน้องธิดารัตน์นะคะหัวหน้างานประกันว่าตอนให้น้องลองสรุปนะคะสรุปตามหัวข้อของสมศ เสร็จแล้วเมื่อ เราได้ค้นพบตรงนี้แล้วมีเบสด้านใดเนี่ยเราจะต้องนำวิธีการที่โรงเรียนสรุปให้นะคะส่งไปให้กับทาง เรียกว่าเป็น outsource ของสมศนะคะคือหน่วยกำกับการประเมินจะเป็นผู้ตรวจอ่านว่ามันเข้าเกณฑ์ไหมนะคะเมื่อตรวจอ่านแล้วเนี่ยโอเคว่าเป็นไปตามเกณฑ์ของสมศเนี่ยเราก็จะรวบรวมสรุปไว้ในรายงานคือวันนี้เนี่ยเมื่อเราเข้ามาเยี่ยมชมเฉลิมขวัญเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องมาคุยกันในคณะกรรมการทั้ง3ท่านว่าระดับผลการประเมินแต่ละตัวชี้วัดเป็นอย่างไร นะคะเมื่อได้ตรงนี้เนี่ย ภายใน7วันเราจะส่งรายงานฉบับร่างกลับให้ทางโรงเรียนพิจารณาว่าสิ่งที่ผู้ประเมินค้นพบสิ่งที่ผู้ประเมิน อยากเติมเต็มให้ท่านท่านเห็นด้วยหรือไม่ นะคะแต่ละตัวชี้วัดแต่ละมาตรฐานเมื่อภายใน7วันเนี่ยเราส่งรายงานมาให้ท่านแล้วนะท่านวิเคราะห์เสร็จโอเค ทุกตัวชี้วัดผลการประเมินตรงกับผลการดำเนินงานของเฉลิมขวัญสตรีนะคะท่านก็ตอบรับกลับมานะคะว่าโอเคภายใน7วันนะคะ7วันเราส่งให้ท่านท่านก็ตอบรับกลับเรามาภายใน7วันเสร็จแล้วทางคณะผู้ประเมินก็จะส่งรายงานนี้ไปให้ทางสมศสมศก็เข้าบอร์ดนะคะอนุมัติเป็นไปตามนั้น ค่ะ ก็ สุดท้ายนะคะขอบคุณ ท่านผู้ใหญ่ใจดีทั้งสามท่านของเฉลิมขวัญสตรีนะคะที่ท่านมาร่วมให้ข้อมูลนะคะที่สำคัญยิ่งเลยนะคะเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์ที่ระดับทั้งสามท่านการันตีนี้ก็คิดว่าเราคงเติมเต็มในสิ่งที่เราอยากจะถามแล้วนะคะ สุดท้ายนะคะคิดว่าท่าน ประธานให้ท่านเสน่ห์พูดก่อนค่ะ
ครับได้ครับ เรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านแล้วก็คณะครูอาจารย์ โรงเรียนท่านนะครับ วันนี้ ผมชื่อเสน่ห์นามสกุลมีพร้อมนะครับ ทำหน้าที่เป็นผู้ประเมินของสมศ ตั้งแต่ปี 2549 ครับ ถึงตอนนี้นี่ประเมินทั้งสถานศึกษา แล้วก็ตามปฐมวัยเนี่ยรวมแล้วก็ประมาณสัก 200 กว่าแห่ง ไม่เคยตื่นเต้นไม่เคยตกใจเท่ากับมาที่นี่ นะครับไอ้ที่ประเมินมานะ มาเจอที่นี่แล้วนี่ผมคิดว่า แล้ววันนี้ผมจะแนะนำอะไร การประเมินของสมศนั้นมันเป็นไปตามพรบการศึกษาชาติที่กำหนดว่าจะต้องมีการประเมินทุก 5 ปี นะครับและในการประเมินครั้งนี้นี่บางท่านเข้าใจผิดคิดว่าเป็นรอบ 5 ไม่ใช่นะครับตอนนี้สมศเลิกรอบประเมินแล้วละ สถานศึกษาอยากจะประเมินปีไหนก็ได้นะครับแต่ว่าเนี่ยทุกโรงเรียนคิดว่าตัวเองมี best practice เนี่ย แต่ best practice กำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนาเท่านั้นเองนะครับเท่านั้นเอง ครับก็ ขอเพิ่มเติมแค่นี้ทีนี้เนื่องจากว่าคณะผู้ประเมินของเราเนี่ยมีเวลาอยู่ใน โรงเรียนแห่งนี้ นิดเดียวอ่ะแต่ให้เราดูตั้งเยอะแยะไม่ไหวอ่ะอันนี้ผมบอกตรงๆตรงนี้เลย ท่านผู้อำนวยการก็กรุณาส่งมาสัก2 คนละกันนะครับไปจะได้ ได้ดูแลแล้วก็เย็นนี้นะครับ พอถึงเวลา 15 นาฬิกาเนี่ยคณะผู้ประเมินทั้ง 3 คนนี้ก็จะประชุมเพื่อจะได้แลกเปลี่ยนกันว่าแต่ละคนไปดูแต่ละด้านมาแล้วเนี่ยได้เจอหรือไม่เจออะไร และเวลา 15:30 น.ก็จะนำมารายงานให้กับที่ประชุมได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งซึ่งแล้วแต่ท่านผู้อำนวยการท่านจะกรุณาให้ใครมาฟังบ้างหรือท่านจะฟังคนเดียวผมก็ไม่ว่า ดีสิมันจะได้ไม่มีใครมาถามผมเยอะ <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ เวลา 15 นาฬิกาครับแหมท่าน ผู้ใหญ่ทั้งหลายถ้าว่าติดภาระกิจก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะท่านอดีตท่านผู้ว่าท่านก็คงจะ มีภาระอย่างอื่นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ท่านผู้อำนวยการส่งข่าวท่านคิดไงผมก็คิดอย่างท่านนะเหมือนกันนะครับครับผมครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบคุณอย่างสูงครับ
วันนี้ตั้งแต่เช้าเจอท่านคณะกรรมการเจอท่านเสน่ห์มีหอมก็ตกใจครับและดีใจว่าเราไม่เจอกัน 20 ปีแล้วหลังจากที่เราเคยเป็นเพื่อนร่วมปฏิบัติที่จะเจอคนคุณภาพนะครับต้องขออภัยที่ผมที่ประธานสถานศึกษาแล้วก็ที่นายกสมาคมแล้วก็จุดบกพร่องกรุณาไปค้นหาเป็นกระจกส่องให้เราว่าเราจะต้องทำอะไรเพื่อให้มันมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นกว่านี้ไปมาเล่าบอกกล่าวแล้วหลังจากนั้นเราคือเราในที่นี้หมายถึง เครือข่ายที่สนับสนุนกับโรงเรียนเรามีทั้งประชุมนอกรอบประชุมในรอบอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อที่จะทำให้ มันเสร็จสิ้นไปมันจบสิ้นไปถ้ามีการให้คะแนนและประเมินผลจัดลำดับผมยืนยันกับท่านว่านับจากวันบ่าย 3 โมงวันนี้ไปอีก 7 วันข้างหน้าสิ่งที่ท่านตำหนิทุกอย่างจะเต็มร้อยแล้วกลับมาดูใหม่ ขอยืนยันแทนเฉลิมขวัญอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตแก้ไข ไม่มีการตำหนิใดๆทั้งสิ้น ไม่มีเรามาแบบกัลยาณมิตรมาแบบพี่มาเยี่ยมน้อง
ผมเปรียบเทียบว่าถ้ามีการต้องให้คะแนนอีก
ไม่ได้
7 วันเรายืนยันให้ใบเหลืองแล้วก็ไม่พูดนะ ขอบคุณครับท่านผอ.มีอะไรจะวางแผนการแนะนำ
ตลอดจนภาพของคุณครูที่อยู่ด้านหลังนะคะคุณครูจะได้มีความ
ขออนุญาตอย่างนี้ได้ไหมคะว่า เด็กๆก็อยู่ที่นี่อยู่แล้วเนี่ยอยากฟังความรู้สึกเขาให้เขาพูดตามที่เขารู้สึก ตอบเฉลิมขวัญสตรี พูดจากใจลูกไม่มีสคริปต์ นะคะพูดจากใจก็เป็นการ
ค่ะ ดิฉันนางสาวบุญญาวรรณแซ่ลิ่มค่ะ เป็นประธานสภานักเรียนโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีค่ะก็ สาเหตุที่เลือกมาเรียนที่นี่ก็เป็น เราเลือกอยู่โครงการ Intensive English Program ซึ่งเขาบอกว่ามีหลักสูตรที่เรา ต้องการเราเป็นเด็กสายศิลป์อยู่แล้วเราก็ชอบภาษาเราก็เลยเลือกว่าโครงการนี้เหมาะกับเราอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็โรงเรียนคุณครูก็ support ดีค่ะ อาจารย์คอย support นักเรียนตลอดไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านการเรียนปัญหาด้านชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถถามอาจารย์ปรึกษาได้ตลอด ค่ะก็ประมาณ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกัลยดาผิวหน้านะคะเป็นรองประธานสภาฝ่ายงบประมาณค่ะ ก็จากที่ได้เข้าศึกษาในโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีทั้งหมด6ปีปีนี้เป็นปีที่6นะคะ ไม่เคยเสียใจเลยสักวันที่ได้เข้ามาเรียนในโรงเรียนแห่งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็เฉลิมขวัญสตรีให้โอกาส กับหนูหลาย ๆ อย่างค่ะ สอนทั้งในเรื่องของความรู้ประสบการณ์ต่าง ๆ ค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ดีมาก ๆ ในชีวิตหนูค่ะ ก็มีความสุขมาก ๆ ที่ได้อยู่ที่นี่ค่ะ
โรงเรียนได้ส่งเสริมเด็กทั้งด้านวิชาการทั้งด้าน อะไรนะในเรื่องของทักษะอาชีพ อยู่ในตัวมีความเก่งอยู่ในตัวที่เฉลิมขวัญสามารถที่จะค้นพบตรงนี้ให้เขาแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาได้เต็มตามศักยภาพของตัวเองก็สุดยอดค่ะ เชิญท่าน
ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสองท่านครับที่เติมเต็มแล้วก็ ให้ข้อเสนอแนะเล็กๆน้อยๆสำหรับผมนั้น ทีแรกมองดู ที่เด็กออกมาจากการแสดงของผู้เรียน แต่พอขึ้นไป แล้วก็ได้ฟัง ขับเสภาใช่ไหมครับ มันไม่ใช่การแสดงเตรียมมาเต้นแล้วก็เปิดเพลงเต้นเป็นการ present นำเสนอผลงานนักเรียน ครับและเป็นการนำเสนอรูปแบบใหม่ที่ไม่ทำให้คณะกรรมการนั่งฟังเฉยๆบางทีก็อาจจะมองนู่นอยู่เรื่อยแต่ว่ามีจุดสนใจคือ ผู้นักเรียน แสดงเรียนรำแล้วก็ ให้ผู้ที่ ขับเสภา นะครับได้นำเสนอ สิ่งต่างๆที่เกิดกับตัวเด็กแล้วก็ได้เห็นเด็กที่แสดงออก ตรงตามที่ต้องการครับ ไม่ใช่สิ่งกลายเป็นสิ่งชื่นชม สำหรับกรรมการทั้งสามท่านครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงการนำเสนอไม่ทราบว่า ทาง ท่าน ร่วมงานที่นี่ หลายหลายครั้งวันนี้มีแค่ครั้งเดียวครับไม่ สำหรับ เราไม่งั้นก็คงได้ดูอีกหลายนะครับแล้วก็อาจจะทำให้วันนี้ตอน บ่ายไม่ต้องไปละ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะก็คง จบจากช่วงนี้นะครับ